สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมารีวิวหม้อนี้ให้ดูนะคะ หม้อนึ่งข้าวแบบนี้นะคะ ว่าจะออกไหมนะคะ ด้วยเม็ดสีฟ้าก้อนนี้นะคะ มาดูกันเลยค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ ขูดพื้นผิวแถมยังไม่ออกอีกนะคะ 39 บาท 3 ก้อน100ค่ะทุกคน10 350เป็นตัวแทนได้เลยนะคะ สมัครเป็นตัวแทนบริษัทนะคะ100 ก้อน 2,680 บาทนะคะทุกคน เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ จะลองตัวนี้นะคะ มิสซิสฟาวค่ะ ตัดเป็นชิ้นเล็กๆแค่นี้พอนะคะ อันนี้ชุบน้ำมาแล้วนะคะ ทุกคน ชุบน้ำเสร็จแล้วนะคะ มาเช็ดให้ดูนะคะ ว้าว ว้าว เห็นไหมคะ เห็นความแตกต่างไหมคะทุกคน เห็นไหมคะ ความแตกต่างนะคะทุกคน แม่ค้าจะเช็ดให้ดูเลยนะคะ คุณลูกค้า นี่นะคะ แค่ชุบน้ำเปล่าไม่ต้องใช้น้ำยานะคะ ไม่มีสารเคมีใดๆทั้งสิ้นนะคะ เด็กก็ใช้ได้นะคะ คุณลูกค้า นี่ค่ะ ซองฟ้านะคะสำหรับใช้ทำความสะอาดในบ้านในครัวเรือนนะคะ คุณลูกค้า นี่นะคะ ให้เห็นกันจะๆเลยนะคะ ว่ามิสซิสฟ้าเอาอยู่นะคะ คุณลูกค้า นะคะ เห็นไหมคะคุณลูกค้า ใช้ไม่เปลืองนะคะ เป็นก้อนเมื่อกี้ถ้าเราใช้นะคะเขาก็จะย่อยสลายไปเองนะคะเหลือชิ้นเล็กๆเราไม่ต้องทิ้งเลยนะคะ คุณลูกค้า นะคะ ค่ะคุณลูกค้า เห็นไหมคะ ค่ะ ค่ะคุณลูกค้าแค่น้ำเปล่าจริงๆนะคะ